สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกี๋นะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลัคนาราศีนะคะ เป็นการทำนายแบบ General reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ว่ากันนะคะอ่าแล้วถ้าดูเราชอบแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ฝากไว้สุดท้ายก่อนการรับชม ไม่ว่าคำทำนายครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไร โชคชะตาสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง เราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้เดือนกันยายนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ก็ชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้การงานของคุณ โอเคอยู่ การเงินนะคะ ภาพรวม ความรักนะคะ สุขภาพค่ะ แล้วก็ บุตรหลานนะคะ บริวารที่ด้อยกว่า สุดท้ายนะคะ โชคลาภแล้วก็ connection ของคุณนะคะ โชคลาภ connection ความช่วยเหลือนะคะ เดือนนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนกันยายนเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องใช้พลังใจกันน่าดูเลยนะ เพราะว่ามันเปิดประเดิมมาตัวสรุปสุดท้ายเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะติดหลุม ตกหลุม หลุมมืด หลุมดำอะไรบางอย่างในตัวเองเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะว่าคุณจะสะดุดตรงช่วงไหนหรือว่าติดขัดอะไรยังไงนะ สิ่งที่เห็นนะคะในตำแหน่งของเรื่องของการงานเนี่ย กุ้งว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะ ค่อนข้างดีแต่มันก็มีแต่นิดนึงนะ เดี๋ยวดูก่อนเลยว่าดียังไงนะ คุณอาจจะได้เปิดหูเปิดตาหรือว่าได้ร่วมงานได้ดีลกับคนใหม่ๆ ได้ดีลกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ หรือมันมีงานอะไรอะไรให้คุณทำเนี่ยค่ะ แบบว่าที่จะต้องออกไปข้างนอก ได้ไป ทำงานหรือว่าดีลงานอะไรที่มันเป็นทีมเวิร์กหรือว่าเจอผู้คนใหม่ๆมากมากขึ้นนะคะ ในข้อดีนะคะ คุณอาจจะ คุณเขาเรียกว่าไง มันเป็นการเปิดหูเปิดตานะคะ เปิดหูเปิดตา เปิดโลกทัศน์ หรือว่าเปลี่ยนมุมมองการทำงานใหม่ๆ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ว่างานที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะ มันจะมี กุ้งมองว่ามันจะมีเรื่องของคุณจะใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจหรือว่าในการทำงาน เข้าไปเอี่ยวด้วยนะคะ อาจจะเจอนะ อาจจะเจอคนที่แบบว่าถูกอกถูกใจหรือว่ามีสัมพันธ์ ทางใจกับใครสักคนในกลุ่มในเพื่อนร่วมงานที่ไปเจอที่ต้องไป work out กันข้างนอกเนี่ยค่ะ แล้วก็แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันกุ้งเห็นว่ามันเป็นปัญหาก็คือ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเลือกระหว่างงานหรือว่าเขาเรียกอะไรหน้าที่หรือว่าความรู้สึกนะคะ พองานอะถ้าเกิดว่าเนื้องานของคุณอะต้องไปอยู่หรือต้องไปทำอะไรที่มันต้องใช้ ความเด็ดขาดในการตัดสินใจเนี่ยค่ะ แต่ว่าคุณจะมาติดตรงเรื่องของความรู้สึกกับเพื่อนร่วมงานตรงนี้มันทำให้เราตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาด หรือว่ามันทำให้เราเสีย เอ่อ เขาเรียกว่าเสียการควบคุม หรือว่าการตัดสินใจในตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนขึ้นว่า จะกลับหน้ากลับหลังก็ไม่ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งอาจเป็นไปได้ว่าคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางหรือว่าโยกย้ายไปในงานใหม่ไปในที่ใหม่ แต่ว่าคุณก็ไม่อยากไปนะ อาจจะด้วยติดด้วยภารกิจครอบครัว หรือว่าติดด้วยว่า ปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่แล้ว แต่ว่าจะต้องย้ายในลักษณะของการเดินทางไปที่ใหม่เนี่ยค่ะ ก็ไม่คือไม่สะดวกนะ มันเลยอยู่ในภาวะที่แบบว่าจะต้องเลือกว่าจะไปทางไหนยังไงดีนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ก็อาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าหาข้อมูลหรือเก็บข้อมูลให้มันชัดเจนเพื่อมาประกอบการตัดสินใจว่าอยู่แล้วได้อะไร หรือว่าอยู่แล้วมันจะเป็นสภาวะแบบไหน หรือว่าไปแล้วมันเราจะโตขึ้นยังไงบ้างนะคะ คงต้องตัดสินใจ เขาเรียกว่า compare กันโดยเอาข้อมูลเนี่ยมาเวทน้ำหนักกันเลยว่าเราจะอะไรยังไงกันดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินรายรับโอเคนะ รายรับถึงแม้ว่ามันจะ อาจจะไม่ได้เป็นตามแผนสักเท่าไหร่นะ ถึงมันจะไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะ แต่สุดท้ายยังไงคือเราได้มาอยู่นะ คือเงินเนี่ยค่ะ รายได้มันจะเข้ามาพร้อมกับ อ่า การ อาจจะเป็นการทำงานประจำที่มีอยู่ รายได้ได้แน่ๆนะคะ มีชุก มีฟลุกบ้างนิดหน่อย หรือว่ามีแบบว่าเข้ามาพิเศษพิเศษบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายนะ แล้วที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ก็คืออาจจะไม่ได้มาแบบตรงตามแผนที่เราวางไว้ อย่างเช่นเราไป work เราไปทำงานพิเศษ หรือว่าไปขายของพิเศษ แล้วเราคาดหวังว่าจะได้เงินมาเท่านั้นเท่านี้ค่ะ อันเนี้ยคือมันอาจจะต้องมีอุปสรรค มีปัญหานิดนึง คือไม่ได้ว่าได้มาง่ายๆค่ะ มีอุปสรรค มีปัญหาอะไรให้เราต้องโชว์ หรือว่าต้องแก้ไขกันด้วยแหละนะ แต่สุดท้ายคือได้มานะคะ แต่จะบอกแค่ว่า มันไม่ได้แบบง่ายๆแล้วกัน เออ นะ ส่วนรายจ่ายนะคะ กุ้งมองว่ารายจ่ายจะหมดไปกับ เอ่อ เรื่องของครอบครัว หรือว่าหมดไปกับเรื่องของคู่ครองนะคะ อาจจะคู่ครองมาขอ หรือว่าอาจจะมาปันส่วนใช้ร่วมกับเราตัวนี้นะคะ ก็ให้ได้ไหมก็ให้ได้นะ <laughs> แต่ว่าให้ระวังไว้แล้วกันว่ามันจะต้องเป็นทำนองนั้น อาจจะมีฉุกเฉินหรือว่ามี เอ่อ คู่เนี่ยแหละค่ะ จะหมดไปกับเรื่องของเงินกับคู่ของคุณ ซึ่งตัวคุณน่ะ เหมือนกับว่าอาจจะมีพื้นเดิมก็ได้ว่าเขาขอบ่อยแล้ว เขาได้เราบ่อยแล้ว หมายถึงว่าได้เงินตรงนี้ไปบ่อยแล้ว ไม่เห็นไม่ใช้ไม่คืนสักทีเนื้อ เราก็เลยรู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าเอ๊ะไม่อยากให้เลยอะ เออ มันจะเป็นฟีลแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าแล้วทั้งเดือนแล้วฉัน balance ตัวเองได้ไหม มัน balance ได้นะคะ มันจัดการได้ เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าไม่ เขาเรียกไม่สะดวกใจนะ เราจะรู้สึกแบบมาขอฉันทำไมอะไรประมาณนี้ เธอก็หาเงินได้ เธอก็ทำงานได้นะคะ อ่ะ ส่วนในเรื่องของความรักดูกันต่อเลยนะคะ ตัวคุณเรารู้สึกว่า กุ้งมองว่าตัวคุณนะ มันมี something อะไรข้างในอยู่ คือแต่ว่า คือจะพูดว่าต่อหน้านะ อะไรที่เราอยู่กันข้างหน้าเนี่ยค่ะ คุณจะรู้สึกว่าโอเค ฉันรับได้หมด ฉันยิ้ม ฉันพร้อมรับ พร้อมสู้ทุกสถานการณ์ แต่ว่าเบื้องหลังของคุณน่ะ พอได้อยู่ลับหลังคนเดียวนะคะ คุณจะรู้สึกว่า เหมือนตัวจริงของคุณออกเหมือนกันเนาะคุณรู้สึกว่ามันมันไม่โอเคอะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่ว่า มันไม่โอเคที่จะแสดงออกมองในแง่ดีนะคะคือคุณอะ เลี่ยงที่จะไม่พูดอันนี้คือดีแล้วล่ะนะเพราะว่าการที่จะพูดอะไรตรงๆกันเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นการทำร้ายหรือว่าหักหันน้ำใจกันยิ่งเป็นคนที่รักกันด้วยนะคะยิ่งไม่ควรที่จะทำแบบนั้นแต่ว่าพออะไรที่เราเลี่ยงเราหลบมากๆเข้าอะค่ะมันกลายเป็นว่าความกดดันพวกนั้นนะมันก็มาอยู่กับเราเองซึ่งมันก็ไม่ควรแม้ที่เราจะต้องมาแบกรับทุกอย่างไว้ค่ะในขณะที่คู่ของคุณนะคะเขาเดือนนี้นะเขาไม่ว่าเขาเจอปัญหาอะไรอะค่ะกุ้งมองว่าเขาค่อนข้างที่จะหนีปัญหา แบบว่าไม่กล้าเผชิญหน้าหรือว่าไม่กล้าที่จะพูดความจริงหรือว่าไม่ได้เอาความจริงมาคุยกับตัวเราซะทั้งหมดทั้งหมดนะคะข้อดี <laughs> ข้อดีมันก็มีนะมันกลายเป็นแบบเราก็เห็นเห็นในสภาวะความเป็นผู้นำของเขามากขึ้นนะคะว่าคู่ของเราหรือว่าคนที่เราเลือกเนี่ยโอเคไหมนะคะ <laughs> ส่วนในข้อเสียก็อย่างที่เราเห็นแล้วเนาะเราก็ชัดเจนนะคะว่าเขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าไม่กล้าที่จะคิดอะไรอย่างนี้ก็ถ้าโอเค คือมันหนักใจอะมันอึดอัดใจแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้อะค่ะสถานะนี้นะคะเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะหนักเรื่องของรายจ่ายแล้วก็เรื่องของความรักซึ่งคุณมองว่ามันดีลกันมาด้วยกันเลยนะคะรายจ่ายจะหมดไปกับคู่นะแล้วก็คู่เนี้ยคือว่าไม่ไม่กล้าเผชิญหน้าไม่กล้าที่จะพูดความจริงอาจจะเป็นได้ว่าเราจะต้องตามไปรับผิดชอบหรือว่าช่วยเหลือหรือว่าจัดการตรงส่วนนี้ให้อะระวังไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะมองเป็นทั้งสองโหมดนะคะโหมดของกายแล้วก็จิตใจนะคะตรงนี้กุ้งมองว่าเรื่องของกายก็เอ่อ กายระวังเรื่องของน้ำหนักขึ้นละกันนะคะมันเป็นประมาณว่าอาจจะเครียดลงกระเพาะก็ได้นะคะเครียดคิดมากลงกระเอ่อลงกระเพาะปวดท้องนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้เอ็กซ์ไซส์หรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายที่ไหนมองว่าคุณนะคะจะ work งานหนักคือเหมือนกับว่าตั้งเป้ากดดัน pressure ตัวเองว่าฉันจะต้องทำแบบนั้นนะฉันจะต้องทำแบบนี้อันนั้นต้องได้ไอ้นี่ต้องมีอะค่ะค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองเยอะพอมันกดดันตัวเราเองเยอะๆเนี่ยค่ะอย่างแรกที่มันจะมาเลยเนี่ยคือเรื่องของความเครียดเครียดแน่ๆนะเดือนนี้ชาวราศีราศีสิงห์เนี่ยค่ะค่อนข้างจะหนักอกหนักใจนะคือเครียดเครียดอย่างที่สองก็คือเหมือนกับว่าเราจะพยายามแบบว่า เอ่อทำอะไรที่มันสุดความสามารถสุดโต่งไม่ค่อยมีอะไรที่มันพอดีอะค่ะตรงนี้แหละที่อยากให้ระมัดระวังเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของสุขภาพกายนะก็คือไม่ค่อย พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ทำอะไรที่มันแบบสุดไปทุกทางเลยค่ะอาจจะทำงานหนักไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้เอ็กซ์ไซส์หรือว่าไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถนะคะเรื่องของน้ำหนักตัวความคล่องแคล่วอะไรที่เป็นแบบปวดหลัง ช่วงล่างนะคะหลังเอวสะโพกขาเนี่ยค่ะช่วงนี้ค่ะจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะเดือนนี้อ่ะส่วนสุขภาพใจนะคะก็คือเรื่องของความเครียดชัดเจนแน่นอนเลยนะว่าจะเครียดคิดเยอะคิดมากเนี่ยอาจจะต้อง จัดการกันนิดนึงนะคะถ้าจัดการไม่ได้แนะนำนะคะคือเราต้องรู้ตัวเราอะ ต้องรู้ให้ทันความรู้สึกของเราว่าตอนนี้ฉันเครียดนะตอนนี้ฉันโกรธนะโมโหนะ แล้วก็พูดออกพูดออกไปให้คนรอบข้างรู้แต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าตะโกนกระโชกโฮกฮากว่าฉันโกรธอยู่นะอย่างนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะแล้วก็เออพูดกับเขาเสียงเรียบๆว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกว่าเราไม่โอเคกับตัวเราเองเรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังเครียดหรือว่าเรากำลังรู้สึกว่าเราปวดหัวเรากดดันอยู่ขออยู่เงียบๆคนเดียวสักพักหรือว่าขอให้ฉันได้จัดการอะไรกับตัวเองก่อนถ้าฉันพร้อมแล้วฉันจะคุยถ้าฉันพร้อมแล้วฉันจะพูดเองนะวิธีนี้ก็ช่วยได้นะคะคือบอกไปเลยให้รู้เลยว่าเราอยู่ในสภาวะไหนนะคะเขาจะได้ไม่เข้ามายุ่งยากวุ่นวายแล้วก็ไม่เป็นตัวไม่เข้ามาทำ วุ่นวายกับเราจนกลายเป็นตัวกระตุ้นให้เรารู้สึกว่ามากขึ้นไปไปกว่าเดิมนะคะส่วน บุตรหลานของคุณนะคะอันนี้ก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้นะคะอาจจะด้วยว่า work กับงานมากๆแล้วก็พยายามมุ่งมั่นที่จะหารายได้อยู่หรือก็เครียดตรงจุดในเรื่องของคู่ครองด้วยก็ได้นะคะแต่ว่า นะบุตรหลานเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขาไม่ค่อยได้สนใจหรือว่าใส่ใจเขาสักเท่าไหร่นะคะใบนี้ชัดเจนนะรู้สึกว่าเหมือนเขาถูกทอดทิ้งนะซึ่งในความเป็นจริงอะเราอาจจะไม่ได้ทอดทิ้งก็ได้เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลานี้ที่เราไม่ได้มีเวลาให้นะคะเช้าไปทำงานกลับมาก็เย็นย่ำมืดค่ำแล้วเนี่ยค่ะไม่ได้ค่อยมีเวลาสนทนากันสักเท่าไหร่ถามกันแต่ประโยคเดิมๆว่าอาบน้ำหรือยังกินข้าวหรือยังแต่ไม่ได้ลง detail ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างไปเจออะไรยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังซิว่าอะไรเป็นยังไงค่ะคือช่วงนี้จะไม่ได้มีเวลาให้กับลูกหลานสักเท่าไหร่นะคะอ่ะส่วนในเรื่องของบริวารนะคะยังโชคดีนะคะที่บริวารของคุณยังเป็นมิตรอยู่นะคือเขาพร้อมจะช่วยเหลือพร้อมจะ sharing พร้อมจะ support ใดๆก็ได้ให้คุณอยู่นะคะไม่ได้เป็นศัตรูหรือว่าปัญหางานเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดจากตัวคุณกุ้งมองว่ามันอาจจะเกิดจากความรู้สึก หรือว่า ตัวคุณเองมากกว่าที่จะเกิดจาก ลูกน้องนะคะก็มีอะไรเนี่ยบางเรื่องบางอย่างก็แบ่งให้ลูกน้องทำบางเรื่องบางอย่างก็ คือเราไม่จำเป็นอะที่จะต้องรับผิดชอบใดๆทุกอย่างไว้กับตัวเราเองนะคะบางเรื่องแชร์ได้ก็แชร์ออกไปเลยบางเรื่องบอกได้ก็บอกไปเลยนะคะยิ่งเราเก็บไว้มากคนเดียวนะคะมันจะมีความกดดันทั้งหน้าที่การงานที่เรามีทั้งงานที่เราต้องรับผิดชอบแล้วก็เรื่องต่างๆในชีวิตส่วนตัวที่เราต้องรับผิดชอบอีกกุ้งว่ามันก็จะหนักเกินไปนะอาจจะต้องปล่อยไปบ้างแล้วก็บางเรื่องค่ะก็ต้องให้เขาเรียนรู้ว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด <laughs> นะคะ ส่วนโชคลาภนะคะโชคลาภแล้วก็ connection ความช่วยเหลือนะคะกุ้งมองว่าความความช่วยเหลือของคุณนะมีอยู่นะอยู่ที่ว่าคุณไม่ค่อยพูดคุณเป็นคนที่เวลามีปัญหานะคะเดือนนี้นะมีปัญหาแล้วคุณจะเก็บเงียบเก็บงำไม่บอกใครไม่ตัดสินใจไม่อะไรคือฉันจัดการได้นะคือคุณจะพูดกับตัวเองว่าฉันจัดการได้ฉันดูแลได้ฉันไม่เป็นไรฉันโอเคฉันไหวแต่ในจริงๆแล้วค่ะมันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบว่ากรอบเดิมๆในเรื่องเดิมๆค่ะคือ ถ้ามันแก้แบบเดิมแล้วมันหายอ่ะมันจะไม่วนกลับมาให้เราแก้อีกนะปัญหาค่ะแต่ถ้าเราแก้ปัญหาไปแล้วแล้วมันกลับมาเป็นเรื่องเดิมเหมือนเดิมอีกจนเราต้องแก้อีกค่ะแสดงว่าวิธีการที่เราทำเนี่ยไม่ได้ผลเราต้องหาวิธีการใหม่และ เราต้องจัดการวิธีการใหม่ละนะคะ ซึ่งวิธีการที่กุ้งแนะนำนะคะ บางทีเนี่ยเดือนนี้นะ คุณน่ะจะต้องหา ตัวช่วยหรือใครสักคนก็ได้นะคะ ที่คุณไว้วางใจ ลองคุยให้เขาฟัง ลองบอกเขา หรือว่าลองเล่าให้เขาฟัง บางทีอะค่ะ การที่เราเล่าอะไรให้ใครฟังโดยที่ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเขาจะต้องให้คำตอบอะไรเราได้ หรือว่าก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเขาจะให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำอะไรอะไรกับเราได้ แต่ว่าแค่เราพูด แค่เราบอกค่ะ เรื่องหนักๆหรือปัญหาที่มันเป็นแบบเหมือนก้อนหินที่มันทับอยู่ในตัวเราค่ะ มันจะถูกคลายออก มันจะเบาลง แล้วเราจะ เขาเรียกอะไร มันเหมือนแบบ มีจุดพักให้ตัวเองอะค่ะ แต่ถ้าเราดึงไปทั้งหมด ฉันรับได้ ฉันเอาอยู่ ฉันเอาไว้ ยังไงฉันก็ต้องทำต้องดูแล มันจะกลายเป็นว่า มันเหมือนคุณลากก้อนหินอะ ลากถุงใหญ่ๆที่ในนั้นมันมีแต่ก้อนหินแล้วคุณก็ลากครูดไปตลอดทางเลย คือมันไปได้ แต่มันจะทิ้งร่องรอยไว้แบบ เอ่อ แล้วแต่ความหนักของปัญหาหรือว่าของที่คุณแบกอยู่อะค่ะ คือมันไปได้แหละ แต่ว่ามันมีร่องรอยมันไม่ได้สวยงาม มันแล้วมันก็หนักอะ การลากของไปอะเนาะ มันหนักแน่นอนนะ อาจจะต้องหาจุดพักให้ตัวเองบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่า Magic Coin ของเรามีคำแนะนำอะไรให้คุณบ้างในเดือนนี้นะคะ โอ้ อันนี้โดดเด่น ขึ้นมาก่อนเลย อันนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์โอม อันนี้เป็นโน้ตดนตรีนะคะ Chariot ขึ้นมาเป็นรถแข่งนะคะ อ่า แล้วก็เป็นพระแม่ลักษมี แล้วก็ตัวนี้ขึ้นมาเด่นมากๆเลยนะ เด่นเพราะว่ามันตั้งอยู่อันเดียวเลยนะคะ ก็จะบอกว่าอันนี้ค่ะ บางเรื่องก็ต้องปล่อยให้มันจบนะ นะ คำแนะนำของเดือนนี้นะคะ ก็คือบางเรื่องก็ต้องปล่อยให้มันจบ อะไรที่มัน จบไปแล้วอะเราไม่ต้องไปรื้อมัน เราไม่ต้องไป พยายามทำให้มันมีชีวิตกลับขึ้นมาใหม่ กับบางเรื่องบางอย่างมันก็ควรจะต้องปล่อยไปให้มันเป็นไป ให้มันเป็นไปตามระยะเวลาของมันนะคะ ผ่านไปแล้วผ่านไปเลย คุณไม่ต้องไปรื้ออะไรใหม่นะคะ อีกมุมหนึ่งก็คือคุณต้องเกิดใหม่ได้แล้วนะ คุณต้องเกิดใหม่ได้แล้วกับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าคุณยังมัวนั่งซึมเศร้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้หรือว่า สิ่งที่คุณอยากจะปรารถนาให้ตัวเองดีขึ้น ให้ตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้ที่มันดีขึ้นกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบัน มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม ถ้าคุณยังทำแบบอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่แบบปัจจุบันที่คุณเป็นนะ ถ้ายังซึมเศร้าอย่างนี้ยังไงก็ไม่มี อ่า เอฟเฟกต์อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ และ Chariot ขึ้นมานะคะ ยังไงต้องสู้ต้องแข่งนะ ปกติแล้ว อ่า สัญลักษณ์ของ Chariot มันคือรถม้าใช่ไหมคะ รถม้าขาวกับดำที่มันต้องไปคู่กัน แล้วต้องแข่งกันให้ชนะ ไม่ใช่สิ ถ้าเป็นรถม้ามันต้องไปด้วยกันนะ คือขาวกับดำเนี่ยมันกำลังบอกว่า ด้านดีด้านบวกของตัวเราเองนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปแข่งกับใครเลย เราต้องแข่งกับตัวเราเองข้างในนี่แหละค่ะ ขาวคืออะไร ขาวคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นนู่นนั่น แต่ลบคืออะไร ไอ้ดำคืออะไร ดำก็คือความที่แบบช่างมันเถอะ ฉันคงทำไม่ได้ ช่างมันเถอะ ฉันคงไม่ไหวหรอกนะ ถ้าคุณไม่สู้กัน แล้วคุณปล่อยให้ดำชนะขาว มันจะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเกิดขึ้น มันจะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น มันจะเป็นยังเป็นอยู่แบบนี้ไปทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ตลอดไปนะคะ ยังไงก็ต้องนะ แข่งกับตัวเองเยอะๆ แล้วก็เกิดใหม่ได้แล้วค่ะนะ เราไม่ควรจะมาซึมเศร้าอยู่แบบนี้นะคะ คุณชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้อ่ะ โดยภาพรวมประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ